สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า คุณประกรณ์เฮ็ดหยัง เบิ่งจ้า แล้วนั่งงุบงับงุบงับงุบงับครับผม หาเก็บเห็ดจ้า ฝนจ้า ฝน ฝน ฝน
ง่าไม้เต็ง
ง่าไม้ทับ ง่าไม้เต็งพุ้นน่ะ โอ้ ดอกเห็ดจ้ะ แม่พี่น้องจ้ะ
เจ้าของมาดึงง่าไม้ทับเลย
ง่าไม้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ด สะออนเห็ดจ้ะ ขายาวๆ ออกหลายแท้หลายว่า พุ้นน่ะ ฝนกะคูจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฝนกะคูแฮงแท้แฮงว่า ฝนคู คูคักคูแน่ โอ้ ฝน พุ้นน่ะ แม่นหมดจ้ะ เอาลง โอ้ น่ะ โอ้ ฝน ฝน ฝนแฮง อันนี้ขาดำเบิด เน่าเบิดนี่บ่เอา ขาดำเบิดละ สิเอาแต่อันขาเหลืองๆ จ้ะ ฝน ฝนกะแฮง เห็ดก็ได้จ้ะ บ่เป็นหยัง ว่าแต่ได้เห็ด บ่เป็นหยัง จ้ะ ไป พี่ไปไสก็แม่นหมดเลยจ้ะ ย่างเหยียบนำมื้อนี้แม่นหมด เออ แต่ว่าเฮาคอยพีเอาก่อน
เขาเหยียบแตกหมดแล้ว
คอยพีไปจ้ะ
น้ำใครอยู่ดอกนี่ นี่ นี่ นี่
ใช่
นี่ นี่
โอ้ พี แต่ว่าเสียแต่ฝนจ้ะ มื้อนี้เสียแต่ฝน
เหยียบก็พอแล้ว เอา
เหยียบกับปานนั้นจ้ะ บ่เหยียบก็บ่ได้จ้ะ เฮาบ่เห็นมันนั่น อยู่นำหญ้า พี่เป็นพุ่มพี่ ทั้งพี่ทั้งเห็นจ้ะ พุ้นน่ะ เพิ่นอยู่ใต้หญ้านี่จ้ะ สิบ่ให้เฮาเหยียบก็เป็นไปบ่ได้ งามแท้ งามว่าพุ้นน่ะ ฝน เสียงฝนจ้ะ ประกอบเขาว่าฝน ฝน ฝน ฝนก็เก็บจ้ะ เพราะว่าได้มาแล้วเด้ ฝนก็เก็บ เออ น้ำ พี่ ฝน ฝน เป็นคักฝนแน่ โอ้ย นี่แม่นหมดจ้ะ พี่เอาจ้ะ หญ้ากะยาวแท้ยาวว่ะ พุ้นน่ะ เฮานี่พากันเหยียบจ้ะ เหยียบไปเหยียบมา เมือตัดขาบ้านจ้ะ บ่พร้อม มันฝน
โอ้ ตาย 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 มานี่พี่นะ พี่นะ
ป๊าด พุ้นน่ะ
เหยียบกระพองนั้น
เหยียบกระพองนั่นจ้ะ ก็สิเหยียบไว้จ้ะ
มันบ่เห็น มันแปรไปนำหญ้า
พุ้นน่ะ หลายอุบาทว์นะ หลายอุบาทว์แล้วกะ
หญ้าทับ
หญ้าทับ หญ้าถมจ้ะ
แม่นหมดเลย
คันตั้งอยู่เดิ่นคืออันประเทศอื่นนี่ คือสิมีตัดหนีบมันดีเนาะ
พุ้นน่ะ โอ้
อันนี้หนีบบ่ได้จ้ะ อยู่แต่นำหญ้า ป๊าด แต่ละดอก แต่หญ้าจ้ะ ขอโทษขออภัยตาลายด้วยจ้ะเด้อ โอ้ย ตอนนี้เกือกที่เหลือเปื้อนไปเบิดแล้วจ้ะ เพราะว่าฝน ฝนแฮงให้ เดี๋ยวถ่ายละ นี่ด้า พุ้นน่ะ โอ้ย ฝน ฝน ดอกเห็ดกัดหลาย ฝนกับพ่อฝน ดอกเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ สะออน โอ้ย เก็บลงกะต่าเปียกเบิดจ้ะ เบิ่ง เอาถุงฮองกะต่าจ้ะ เปียกไปเบิด เปียกไปเบิดเลย เสียดาย แม่ใหญ่ลอยบ่มาเก็บเป็นหมู่ หลายแท้หลายว่า ออกแท้ออกว่าแม่ใหญ่ลอยเอ้ย ทั้งเคลียร์ทั้งเห็น เคลียร์ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ เดิ่นนี่แม่นหมดจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เดิ่นนี่แม่นหมด
เหยียบ เหยียบกับพ่อ
จ้ะ โอ้ เทลงมาแฮงแท้ฝน อู้ พี่เป็นกลุ่มเลย มาพี่ ถ้าเอาอันกะต่ามาให้แน่ พี่ พี่ เป็นหมู่บ้านเลย กะต่ามาให้แน่ เอาบ่ได้ยิน ข้าแต่เอาอันเอียงเกาะใส่หัว จักหมวก จักอันเสื้อกันฝน แล้วเอาใส่หัว แล้วบ่ได้ยินเสียง <laughs> พุ้นน่ะ ลางมื้อเฮาก็เอาถุงมาหลายหลายจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาละว่ามันสิบ่ได้ เฮาก็บ่ได้เอาถุงมาหลายอีก ต้องเอาถุงมาใส่มันอันนั้นนะจ้ะ มันอันเปียก ใส่ถุงจังงาม เมื่อฮอดบ้านนั่น ตัดตัดตัดเฮ็ดดีๆ พุ่นน่ะ
เบิดเลย เออ
ดึงออก พี่ พี่ พุ่นน่ะ ดอกเห็ดนะ เบิ่งขาจ้ะ เบิ่งขาดอกแต่ละดอก พุ่นน่ะ เบิ่งขาแต่ละดอก เฮ็ดมือเดียวก็ยากแน่จังซี่ล่ะจ้ะ ขากล้องก็มีก็บ่เอามา คันยามเฮาเอาขากล้องมาเพิ่นบ่เห็นจ้ะ เฮาก็บ่เห็น เด้ จ้ะ พี ทั้งพีทั้งเห็น ขยันพีทั้งเห็น บ่มีดอกน้อยเลยเนาะ พ่อมึงแต่ดอกใหญ่ๆ อันเดียวกันเบิดเนาะ บ่มีดอกน้อยแซ่จ้ะ จริงไหม โอ้ อีหยังนี่นะ คุณปกรณ์ดึงไม้ทับบ่ เมื่อเปียกฝน เอากระต่ามาให้แน่ ตีถุงออก เปียกเบิดจ้ะ กระต่าเฮาก็เปียก ถุงเฮาก็เปียกมอดยอดเลยฝน พุ้นน่ะ โอ้ หักสามท่อนสี่ท่อน ไม้ทับ บ่เป็นหยัง เอาได้คือเก่าจ้ะ แต่ดอกก็เอา เอาไปผัด ผัดไปคั่วใส่ไข่ ใส่ถุงมือเก็บมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เบิ่งทรงยากๆ แน่ เพราะว่าเฮาบ่แม่นเซียนจ้ะ เก็บได้ตามที่เฮาเก็บนี่ล่ะจ้ะ เก็บธรรมดานี่ล่ะจ้ะ นี่เบิดละติ หม่องนี้ ต้องมองเป็นมองไปจ้ะ พี่ พี่เฒ่า พี่ทับอยู่พี่ แม่นบ่นี่ เอ้ย พี่ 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 นี่ อยู่ใต้งาไม้จ้ะ ใต้งาไม้ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง ดอกเห็ดของเฮา อยากปิ้นเหยียบไปจ้ะ เดี๋ยวบ่เห็น หญ้าเพิ่นท่วมหลายจ้ะ หญ้าเพิ่นขึ้นสูงแฮง พุ้นน่ะ
มันดันหญ้าขึ้นบ่ได้แล้วมั้ง ตัดลง
เพิ่นขึ้นบ่ได้หั่นนะ หญ้าก็หนา พุ้นน่ะ หญ้าหนาหลายก็ขึ้นบ่ได้ ขาเคล็ด พี เห็นแล้วเราต้องพีจ้ะ บ่พีบ่เห็น จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาถึงบ้านแล้ว มาตัดทำความสะอาดแบบนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ สวยๆ งามๆ เลยจ้า สรุปได้ตั้งเยอะแยะเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า คุณปกรณ์มาถึง คุณปกรณ์ก็นั่งตัดแบบนี้แหละจ้า แล้วก็อันนั้นเขาก็เอาไปทิ้งใส่ต้นไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ได้ดอกสวยๆ งามๆ เด้อจ้ะเด้อ ได้เยอะมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า หลายคักหลายแน่จ้ะ
โอ้ย มีแต่ดอก
มีแต่ดอกพุ้นน่ะ เบิ่งแน่ เอาลงถุงพุ้น พุ้นน่ะ มีแต่ดอก อู้ ดอกนี่คือดอกไม้แท้ งามแท้งามว่าเนาะ เอาจับทางหัวมันตัด จับทางนั้นตัด
ว่า
จับดอกมัน เออ จับดอกแล้วก็ตัด ตัดขา เออ ใส่ละ
น่ะ
งามแท้งามว่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
แรกๆ เข้าไปเก็บมีแต่ดอกน้อยๆ รีบมาว่าซั่น
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พาพ่อแม่พี่น้องเก็บแล้วก็มาสรุปยอดให้เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ
แม่นอยู่ว่ะ
ดอกใหญ่แท้ใหญ่ว่าจ้ะ มาถึงบ้านก็มาทำความสะอาดจังซี่ล่ะจ้ะ พอมีเวลาเฮ็ดอยู่จ้ะ อยู่บ้าน ถ้าเฮาไปเฮ็ดอยู่ป่า เฮาบ่ค่อยมีเวลาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า มีแต่เก็บ เพราะว่านั่งรถไปหลายต่อมันสิค่ำมืดจ้ะ ต้องรีบมา บ่แม่นอันเฮาไปรถส่วนโตเด้อจ้ะ เฮาไปรถไฟ รีบเก็บรีบมาเฮ็ดอยู่บ้านเอาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ Farang Fang Kong นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราจะตัดต่อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องดูแค่นี้นะจ๊ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ